เช็คให้ดีระหว่างระงับบัญชีหรืออายัดบัญชี ถ้าคุณโดนระงับบัญชีก็จะเป็นการระงับวงเงินเฉพาะวงเงินที่โอนเข้ามาจากบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าชั่วคราว เป็นเวลา 7 วัน ซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ธนาคาร โดยใช้อำนาจของศปอทหรือศูนย์ AOC ที่โทร 1441 เมื่อครบกำหนดหากไม่มีการอายัดบัญชีหรือการดำเนินการตามกฎหมายนั้น วงเงินที่ถูกระงับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ส่วนการโดนอายัดบัญชีนั่นเป็นอำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการอายัดบัญชี นั่นหมายความว่าบัญชีนั้นเป็นบัญชีที่ต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้า ไม่ว่าจะเป็นม้าสีอะไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องทำการสอบสวนและดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป กรณีที่ถูกระงับบัญชีเราสามารถโทรไปขอเพิกถอนการระงับบัญชีได้ที่ศูนย์ AOC กดโทร 1441 แล้วกด 2 ค่ะ